สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ คุณแม่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูขนมหวานค่ะ เป็นขนมหวานไทยๆของเรานั่นเองนะคะ ถั่วดำต้มกะทิค่ะ หอมหวานมันอร่อยสุดยอดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยจ้า ค่ะเราก็ต้มถั่วดำสุกแล้วนะคะครบเวลาค่ะ ต่อไปใส่น้ำตาลนะคะ ความหวานปรับได้ตามความชอบ ใส่เกลือป่นค่ะ คนให้น้ำตาลละลาย น้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ ใส่กะทิลงไปค่ะ เคี่ยวต่อค่ะ 5 นาทีค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ค่ะ เคี่ยวครบเวลานะคะ แล้วก็ปิดแก๊สนะคะ ยกออกได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับถั่วดำต้มกะทิค่ะ หอมหวานมันอร่อยสุดยอดเลยค่ะ เป็นเมนูขนมหวานไทยๆของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะตักเสิร์ฟใส่ถ้วยจ้า